เดี๋ยววันนี้เราจะให้ติช่าทายเมนูอาหาร
โอ้โห
ถ้าทายผิดจะโดนหักเงินเมนูละสองร้อยบาท
อ่ะ สองร้อย What the fuck ตอนนี้พวกเธออยู่ในอาการกินแก้กรรม เพราะฉะนั้นเราอยากให้พวกเธอช่วยเป็นการบอกใบ้อาหารโดยห้ามบอกคำตอบนะ เออ เมนูที่สองคืออะไรเพื่อนๆ
เราอ่ะเคยขอให้เธอไปซื้อที่ซอยสอง
เรารู้แล้วเธอเคยสอนให้เราซื้อปลากระป๋องปะที่มันเป็นซุปปะสีขาวๆแล้วมันเหมือนกับเป็นโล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 เป็นหลอดอะแต่เป็นหลอดเล็กๆอะมันคือเฉาก๊วยยวน Welcome to Kcal Killer กับ Special Episode ค่ะ วันนี้นะคะกับ Special Episode ก็เหมือนเดิม คือติช่ามีเงินตั้งต้น หนึ่งหมื่น บาท แล้วจะทำ challenge ต่างๆ ถ้าเกิด fail หรือทำพลาดนะคะ ก็จะลดเงินไปเรื่อยๆ แต่จาก สอง อี พี ที่แล้วนะ ยังเหลือเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เก่งมากแต่บอกเลยอ้วกเกือบแตกอะกลับไปดูแบบเออเออไม่ไหวเลย วันนี้ก็มา challenge อีกทีนะคะ แล้วบอกไว้เลยว่าติช่าจะทำมันสำเร็จค่ะ วันนี้มีอะไรคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้ติช่าทายเมนูอาหาร ซึ่งพี่ก็เตรียมมาให้สี่อย่างติช่าต้องถูกปิดตา
โอ้เก่ง ค่ะ โอ้โห
ถ้าทายผิดจะโดนหักเงินเมนูละสองร้อยบาท
อ่ะ สองร้อยโอ้ยจะหาเงินไปที่ไหนอะเด็กเขาจะเป็นยังไงนะสองร้อยบาทนะ ไม่ อันที่จริงหนูมั่นใจมากด้วยความที่เราเป็นพิธีกรกินแก้กรรม เรากินมากี่ อี พี แล้วฉันกินมากี่อย่างแล้วกับประเทศทำไมฉันจะเดาไม่ออก ให้หลับตานะ ปิดจมูกกินยังได้เลย
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากอันแรก
โอ้โห ช้อนส้อมเสียงแบบนี้เป็นข้าวสตรีทฟู้ดร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านนี้
มันหวานแบบหวานมันกะปิอะแต่มันไม่ใช่กะปินะ
เอาอยากลองชิมอีกสักคำไหม
โอเคไม่เอานะซูซีอะไรอย่างเงี้ยซูซีอย่างเงี้ยแล้วหนูกินไม่เป็น
ชูชี่
คือหนูไม่รู้ว่ารสชาติชูชีเป็นยังไงอะค่ะ มันเหมือนกะปินิดนึงอะ I don't know ข้าวหมูกะปิเหรอไม่ใช่
อยากได้ตัวช่วยไหม
อยากให้ทุกตัวเลยอะ
ให้หนูคอหาเพื่อน แต่แบบเพื่อนต้องห้ามบอกชื่อเมนูนะ
ฮัลโหลเพื่อน ปิดเพลงสิ ตอนนี้พวกเธออยู่ในอาการกินแก้กรรม เราทำ mission อยู่ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
มะปรางค่ะ สวัสดีค่ะชมพู่ค่ะ
โอเคพวกเธอ ตอนนี้เรากำลังกินอาหาร แต่ว่าเราปิดตาอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ยกเว้นเรามีรสชาติ เพราะฉะนั้นเราอยากให้พวกเธอช่วยแบบเป็นการบอกใบ้อาหาร โดยห้ามบอกคำตอบนะ ว่ามันคืออาหารอะไร ช่วยเราใบ้อาหารนะว่ามันคืออาหารอะไร โดยห้ามบอกแบบอะไรที่มีคำเป็นอาหารนั้นเลยนะ อ่ะนี่เนี่ย
มันเป็นอาหารไทยที่มันมีเครื่องในในเมนูเนี้ยเยอะมาก
ฉันขอ record หน้าจอด้วย
แล้วมันไม่ใช่ข้าวสีขาว
Oh my god ข้าวข้าวผัดต้มยำกุ้ง
ปากมันชอบกินมะม่วงจิ้มกับไอ้นั่นอะจิ้มกับสีน้ำตาลอะที่เหม็นๆอะ
กะปิ
เออ
ข้าวกะปิ
เอามาเอามาใส่ใส่จานแล้วก็กลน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 
ข้าวคนกะปิเหรอ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกคำเอามือมาแบบขย้ำขย้ำเขาเรียกว่าอะไร
ข้าวคำกะปิคำเราคำข้าวกูรู้แล้วคำข้าวข้าวคั่วกะปิ
อยากให้เห็นหน้าเพื่อน
ข้าว ข้าวคลุกคลีกะปิเหรอ
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเร็ว
ข้าวคลุกค้ำกะปิเหรอ
ไม่อันเดียวคำเดียว
ข้าวค้ำกะปิข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิ
เออ
ทำไมไม่บอกว่าคนพอทำผิดก็ไปติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรอย่างนี้ดิ คุกไง
อ่ะอันที่สองอันนี้จะมีน้ำซุป นิดนึง
ข้าวมันไก่กับน้ำซุป หนูชอบอะไรจริงๆอ่ะอืมรู้แล้วเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
คาวเป็นของคาว
ก็ได้ไงเฉาก๊วยของเขาเฉาก๊วยยวนไง It's a เฉาก๊วยยวน you know ไอ้หนูหนูรู้จักมันแบบเป็นเส้นสีขาวใช่ป่ะแล้วมันมันจะติ๊กติ๊กหน่อยมันมันมีความแบบหมุนแบบกระดาษอุ้ยเป็นความลับเปิดมาเป็นอะไรดีอย่างเงี้ย
ใช่
เออเมนูที่สองคืออะไรเพื่อนๆ
ดิฉันนะเราอ่ะชอบเราอ่ะเคยขอให้เธอไปซื้อที่ซอยสอง
เรารู้แล้วเรารู้แล้วเธอเคยสอนให้เราซื้อปลากระป๋องปะ
ไม่ใช่สิเราไม่ได้กิน
มีน้ำซุป มีซุปอยู่ในเส้นอ่ะ เออ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าก๋วยเตี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านอ่ะมีลาวมี
ก็บอกแล้วว่าเวียดนาม I know it's เวียดนาม
เออยังยังยังอีกนิดนึง
เฉาก๊วยยวนอะไรที่ยวนยวนปะ
เออ หวาน ไม่ใช่ชาวก๊วยไง
ที่มันเป็นซุปปะสีขาวๆแล้วมันเหมือนกับเป็นโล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 เป็นหลอดอะแต่เป็นหลอดเล็กๆอะเออ
มันคือมันไม่ใช่
มันคือเฉาก๊วยยวน
ที่อาหารเป็นเส้นเขาเรียกว่า
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าเอาแค่คำหน้าคำเดียวเออ
ก๋วยจั๊บยวน
เย้
เอ้ย
ใช่เธอบอกให้เราไปซื้อเออจำได้แล้วเก่งมากเพื่อน
อ่ะอันต่อมา
อ่า
หนึ่งสองสามอ้าม
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอะแต่มันแบบมาม่าปะอ๋อผัดขี้เมาขี้เมาอ่ะผัดเหลืองเส้นเหลืองขี้เมาให้ดมได้ไหมขอดมได้ไหม
ได้ได้ได้
กินมันผัดขี้เมา
คือจะแบบใบ้แบบไม่ใช่อาหารแล้วอะจะใบ้เป็นคำ เธอต้องเธอต้องใบ้คำเราให้ได้นะ
โอเคโอเคโอเค
การสัมผัสเขาเรียกว่าอะไร
touch
ภาษาไทย
แตะ
ภาษาไทย
จับ
เขาบอกคนไทยเวลากินอาหารมันต้องทำไมติช่า
ต้องอิ่ม
มันต้องมันคือการ caring อะ
ต้องต้องให้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is caring
sharing is caring
เอาแค่คำหน้าคำเดียว
sharing is caring จับ sharing จับ share
เย้
อะไรคือจับ share
จับแชร์เป็นอาหารเกาหลี
Oh my god นี่คือคำตอบแล้วดูจะเดาถูกได้ยังไงเนี่ย
อันเนี้ยต้องอากว้างๆนิดหนึ่ง
มันใหญ่อะ
เหมือนทุกทีที่เคยทำเลย
มันใหญ่ <laughs> แล้วให้งับเอาเอง
What the fuck? What the fuck?
กัด กัด อย่ากัดเยอะดิเอ้ย
กล้วยทอดเหรอ โดนัทโดนัทผสมกล้วยทอด ไม่ไม่ให้ป้าปังลองใบเสียป้าปังสักสักละตั้งหนึ่งก่อนที่จะหันไปหาจุกู้เดี๋ยวจุกู้ต้องช่วยอยู่ดี
คือมันเป็นคำง่ายๆอ่ะเป็นอันยาวๆแล้วมันมีไส้อยู่ตรงกลางแล้วตรงไส้ตรงกลางใช่ไส้ตรงกลางแต่ว่าอันที่ห่ออ่ะคืออะไร
ไส้กรอก ขนมปัง
เออแล้วมันเรียกว่าอะไรเวลาที่คนเดินเข้าไปสั่งอ่ะเอ้ยขออันนี้อันหนึงมันมาเป็นแพ็คอย่างนั้นเลย
ฮอทดอก หรอ แค่นี้หรอ เธอคิดดูตอนที่เราต้องปิดตาอ้าปากอมไส้กรอกเนี้ย โอเคมาปางขอบคุณในความช่วยเหลือนะมาปางช่วยกว่าเพื่อนเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเรื่องอื่นนะ episode หน้ารอช่วยเรานะ
อ่ะขอบคุณเพื่อน
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บาย mission สำเร็จ เย้ ได้เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งบาย
โอเคมีอันไหนที่แบบไม่เคยกินไหม
อันนี้หนูไม่เคยกินเลย ไม่รู้จักเลย ให้เดายังไงก็ไม่รู้จักอะแต่ว่าวันนี้นะคะกินสำเร็จแล้วก็เดาสำเร็จเงินยังเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ป่าไปแก้กรรมค่ะ let's go Woo! โอเค ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะแก้กรรมแล้ว บอกว่า mission เมื่อกี้คือแบบจิ๊บจอยมากเลยฉันทายถูกหมดทุกอันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะแก้กรรมก็คือต้องมากระโดดเชือก โอเค ที่จริงกระโดดเชือกเนี่ยรู้มาว่าเป็น โอ้โห เป็นอะไรที่ไม่ต้องการพื้นที่มากเลย มีแค่เชือก อันนี้ก็กระโดดได้แล้วมัน burn แคลอรี่ได้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการที่จะเอ่ออาจจะ lose weight หรือว่าโทนตัวเองมากขึ้นนะคะ บอกเลยว่าการกระโดดเชือกเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน activity ที่ดีมากเพราะ burn จริงๆ ติช่ากระโดดเชือกประมาณที่กระโดดนะ เพราะไปไปเรียนต่อยมวย แล้วเขาให้วิ่งรอบวิ่งรอบไม่ค่อยเหนื่อย พอกระโดดเชือกนี่แหละ เหนื่อยมากๆแบบแบบมันจะไม่ไหวจริงๆอะโอเค แล้วมันก็อยู่กับการฝึกนะคะ ว่ากระโดดดีแค่ไหน
พี่นะให้หนูกระโดดหนึ่งร้อยครั้งในเวลาสามนาที
มีคนทำได้ด้วยเหรอร้อยครั้งคนทำร้อยครั้งเลยเหรอ
ร้อย
หนูว่ามากสุดคือ ห้าสิบ ครั้งที่หนูเคยทำอะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ mission นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เยอะๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ครั้งนี้แหละ เราจะมาเพิ่มแต้มบุญกัน ไม่ใช่แก้กรรมนะ เพิ่มแต้ม let's go
หนึ่งสองสามไปค่ะ สอง สาม
มันต้องหาจังหวะมาให้ได้ป่ะ
ห้าวิสุดท้าย
โอ้ยเหนื่อย เป็นคนออกกำลังกายแต่กระโดดเชือกมันเหนื่อยจริงๆอ่ะ บอกเลย งั้นแนะนำ แนะนำตัวเองนะคะ ว่าหลังจากเนี้ยไม่ว่าหนูออกกำลังกายอะไรเนี่ยก็จะมากระโดดเชือกแบบหนึ่งนาทีแบบไม่หยุดหนึ่งนาทีแล้วก็ไปออกกำลังกายบอกเลยว่า burn แบบสุดๆเลย สำหรับวันนี้ค่ะ mission ก็ complete เงินยังเหลือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วเงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้นะคะ ที่เราเก็บได้ในแต่ละ อี พี เนี่ย ก็จะนำไปบริจาคกับโครงการที่จะทำด้วยอยู่แล้ว แล้วก็ Soi Dog Foundation แล้ววันนี้จะผ่านพ้นไปไม่ได้แบบ mission แบบ successful ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนคอยช่วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจุกกวนมาฟังค่ะ ขอบคุณเพื่อนเสร็จแล้วต้องขอขอบคุณนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายของเรานะคะ แล้วที่แบบเป็นจิมสำรองของเราจาก North Fitness ค่ะ สำหรับใครที่เป็นกำลังใจให้ติช่านะคะ ขอขอบคุณด้วย แต่แค่นี้ไม่พออยากให้ช่วยหน่อย ช่วยกดไลค์ subscribe comment นะคะ แชร์กันเยอะๆเลยค่ะตรงนี้ค่ะ และทีหน้านะคะเราก็จะมากับ special episode เหมือนเดิมก็คอยติดตามนะคะว่าเป็นอะไรวันนี้ บาย.